สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดๆนะครับ ปีพศนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ คิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิลร้อยละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ โลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพศที่ติดอันดับหนึ่งในสิบผลิตน้อย ในเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าด้วยจำนวนการผลิตนั้นที่เยอะมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าล้าน เก้าแสนสองหมื่นสี่พันเหรียญนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ขายได้ไหม ผมก็จะตอบแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมนั้นประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาเลยนะครับ เพราะว่ายังเป็นเหรียญที่ ยังถือว่าหาได้เองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ มิฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้น ถ้าว่าเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ถ้ายังไม่มีแล้วอยากจะหามาสะสมไว้นะครับ ก็ยังพอหาได้เองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ แต่อนาคตต่อไปข้างหน้านั้น ผมเชื่อว่าหายากแน่นอนนะครับ มิฉะนั้นแล้ว ถ้าได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ ก็เก็บสะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าต่อไปข้างหน้านั้น ผมเชื่อว่าจะหาเองได้ยากมากนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ